สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับน้าต้น Fishing กันอีกแล้วนะฮะ ก็สวัสดียามเช้าก็ตอนนี้ก็6 โมงเช้านะครับ ก็วันนี้ว่าจะไปล่าหมายที่มันเคยทำผมเจ็บแสบนะ ที่มันเคยกัดผมแล้วหลุด แล้วก็ที่มันเคยกัดไม่โดนอะไรพวกนี้นะ ก็หมายที่ไปเมื่อสักพักก็แหละ ผมเคยไปกับเพื่อนแล้วนะ แต่มันก็ยังแบบกัดระแวงกัดยังไม่โดนนะก็เดี๋ยววันนี้ผมจะลองไปแก้แค้นอีกทีนึง ก็ไม่รู้ว่าจะเจอตัวหรือเปล่า ก็เดี๋ยวก็ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันหน้าหมายครับ ว่าเราจะแก้แค้นกันสำเร็จหรือเปล่า โอเคครับผม เดี๋ยวมาลองตรงนี้ครับ ก็ครั้งก่อนนู้นมันกัดผมนะตัวใหญ่ น่าจะมีโลอ่ะแต่ผมพาคันเล็กมานะครับ แล้วมันมุดหญ้า หลุดนะ ก็วันนี้ก็มากับ ชุด คัน Lito carita bass นะครับ 10-17 นะ รอก Abu promax3 สาย PE Viper 1.5 นะครับ สายช็อค 30 ปอนด์ เหยื่อ Gen2 นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้มันจะกัดไหมนะ ลองดูมุมเดิมกัน เผื่อมันยังอยู่แถวๆที่เดิมนะ ต้องมีโลอ่ะ ผมบอกเลยตัวนี้ ไม่รู้มันยังอยู่ไหมนะ แต่ส่วนมากมันจะชอบอยู่ประมาณที่เดิมแหละ ต้องลองตีไปเรื่อยๆดูว่ามันมีอาการไหมนะ เพราะว่าถ้ามันยังอยู่ที่เดิมหรือว่ามันอยู่ใกล้ๆนะ มันอาจจะยังไม่กัดเลยนะครับ แต่ว่ามันอาจจะต้องมีอาการนะ ถ้ามันยังอยู่ยังไงก็ต้องมีอาการครับ มีขยับมีอะไรเงี้ย ส่วนมันจะกัดไหมนั่นอีกเรื่องหนึ่ง ตอนนี้เราก็ตีเช็คอาการไปก่อนนะ โอ้ย กัดไม่โดน ถ้าโดนน่าจะไม่เหลือ เอาใหม่เอาใหม่ ว่าแล้วมันต้องมีตัวครับ มันคงไม่มีตัวเดียวหรอก มันรกนะเลย บางทีมันกัดพลาด แต่ไม่รู้มันจะเอาอีกไหมนะ เฮ้ยต้นนี้มัน ต้นหญ้านี่บังนะ อุ้ย อือหือ ไม่เหลือ ไม่เหลือ เฮ้ย รอบนี้ผมเอาคันใหญ่มาไม่เหลือ แต่ไม่รู้ใช่ตัวเดิมไหมนะ โอ้ยงัดออกมาจากหญ้าเลยครับ เต็มปากครับผม เหยื่อGen2ครับ โอ้เต็มปาก ไซส์ก็ประมาณครึ่งโลนะครับ โอเคเดี๋ยวลองไปหาตัวต่อไปครับ
Mana? Iya. Tadi luaya tiga deh.
ลองตีเล่นๆครับเป็นหมายข้างทาง
What I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning, there ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here I'm scream, okay, this a dream, and I pray as a team. One day, it'll be me. If I want it, then I get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit. If If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for
ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ได้1แต้มนะหมดเวลาก่อนนะครับก็เดี๋ยวต้องไปทำงานอีกตอนเย็นนะครับวันนี้จริงๆอากาศไม่ร้อนนะแต่ว่าปลากัดไม่ดีเลยอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรครับก็ยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมจนจบนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปครั้งหน้าเราจะไปมันกันที่ไหนก็อย่าลืมติดตามกันนะครับผม สวัสดีครับ
Best of me now, best of me.